สวัสดีครับทุกๆคน ก็ได้เวลาทำกับข้าวตอนเย็นครับ มื้อเย็นนี้ก็จะทำไข่เจียว ใส่แหนมหมูนะครับ ก็ตีไข่ให้เข้ากับแหนมหมูนะครับ คลุกเคล้ากันนะครับ ก็รอจนน้ำมันเดือดนะครับ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับ ได้เวลาที่น้ำมันเดือดแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาน่ากินครับ ก็เรียบร้อยครับ ไข่เจียวใส่แหนมหมูนะครับ รสชาติอร่อยครับ เชิญครับทุกคน